แม่เฒ่าน่ะจ่ายเอง
ไทยเย็นไทยเย็นเจ้า
โอ้ให้แม่เฒ่าจ่ายเอามาพี่เอาไทยเอ็นซั่น
จัดมาไว้เฮา
ไทยเอ็นซั่น ฮะ
ผู้ใหญ่จัดมาไว้ตรงนี้ของติด
เนี่ย
จะก็ฉันยำได้เห็นละ
ฮ่าฮ่างานจำซื้อ
มึงบ่มาหามึงดอกกูสินอน
อยู่ซื่อสันอยู่ซื่อ
อยู่ซื่ออยู่ซื่อ
เอามานับเงินซิก่อนติล่ะ
บ่ถามซะก่อนว่า เอิ้นแม่เฒ่านี่สิแต่งจักบาท
มี
ฮ่าฮ่า
นับบ่ได้ห้ามจับไปเด้อย่าจับไปเด้ต้องนับซะก่อน
หนึ่ง สอง
บอกแห้งๆนับลบไปไม่หันนับให้ฮู้จักติล่ะ
หนึ่ง ฮ่า
หานับ
ไปเบิ่งมึงอยากได้เงินบ่
คันได้แล้วคันได้ สิเอาให้อีก
หนึ่ง
มื้อนี้ไม่ได้ดิ
เฮ้อ
วันนี้ดับนะ
มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวกัน เอาเงินให้มันนั่นสิมาเกี่ยวกับดับ
น้ำมาได้เมีย
เอาก็จะว่ามื้อนี้มื้อดับด้วยจะว่ามันอะไร
โอ้เจ้ามันหาวน่ะบ่
หนึ่งสองสาม สี่ สอง
สอนอีกเอ้า
ยังกลับมาสองคือเก่า
นับ
นั่นโดย
ฮะ
นี่เดี๋ยวก็บ่น่ะ
น้ำบ่ มันยังอยู่อ่ะ เออ
ไม่ใช่รีบ
เนินเนินเร็วเนิน
หนึ่ง สองสามสี่ห้า สิบ นี่มัน บาทนี่
เออ
10 บาทนี่
เออ
10 บาท
ร่วมกันบาท
เศร้า
เศร้าเฮ็ดจังไดมันจังสิเป็นเศร้าบาด
รวมกัน
นับใหม่
นั่น10 บาทนี่หนึ่งสองสาม น่ะขาดมาขาดสอง
เอานับมือนับมือ
สามสาม
นับมือใส่จังซี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า80
80
80อ่ะ
นับบ่80
อืม
โอ้
หนึ่งสองสามเก้า
โอ้สอนเศร้าเศร้า
อืมร่วมกันแน่
อืม
ในสี่เหรียญน่ะ
ฮะ
บ่พอขาด สาม
ขาดสาม จังสิ
ข่าวสารเป็นเท่าไหร่บาท
เป็นเท่าไหร่
10
เป็น 10
10 บาท
มันแม่นบ่
แม่นเว้ย
เอามาจังได๋
มาอีก
มันไกลล่ะ
บ่พอกายบ่พอเศร้าเองเนี่ย
โอ้โหเศร้า
นี่
บ่พอเศร้า
นี่
เอาเหรียญหาจักเหรียญน่ะ
เหรียญหาจักเหรียญ
เหรียญเดียว อีหยัง
เหรียญหาจักเหรียญ
มีจักเหรียญเหรียญหานั่น
หนึ่ง
เออ
สาม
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 สี่
สี่ ห้าเหรียญบ่
บ่จัก
ขาดนี่
บ่ทันจัก
ขาด
เอานับไปอีกติล่ะ
มีจักเหรียญบาทเหรียญห้า
เหรียญโคเหรียญ
หกเหรียญเป็นจักบาทบาทนี่
มานับนับ นับใหม่อีกนับใหม่บ่มันบ่แจ้งน่ะ
แต่นี่เกียน
บ่ยังงงอยู่แม่ป้าน่ะ
สี่ สองเนี่ย
สี่สอง
สาม
สาม นับใหม่มันบ่ครบซาวจักเที่ยน่ะ
หนึ่ง 10 20เนี่ย
นะคือพ่ออยู่บ้าน
พอ
ไม่พอนั่น
โอ้พ่อ
มันบ่พอเพิ่นว่าบ่พอนี่
ไม่พอ
ห่วย
ขาดสาม
ขาดสาม
หาสามบาท
บ่หา
ขาดห้า
เดียว
หาเดียว
การหาเดียว การหาเดียวก็จังบ่เศร้า
มาอีก
มันบ่ได้ดอกมันบ่ได้ดอกมันบ่พอซาวนับบ่พอซาวมันบ่ได้
มาใส่นะ บ่
คันพอซาว
แม่นมาอีก
คันพอซาวจั่งสิได้เงิน
มาอีกหาหนึ่ง
เออหาหนึ่งมันก็เกิน
หาหนึ่งมากายเศร้าเนี่ยหาหนึ่งอ่ะ
บ้าบ่เนี่ย
นับใหม่เออนับออก
น่ะ เดี๋ยวจักบาทบาทนะ
10 บาท
เออ
หา
เออเป็นเท่าไหร่บาท
10นี่
เป็นจักบาทบาดนี้
เป็นจักบาทบาทเออก็
เศร้า
ฮะ
เช่าตัวบาท
ก็ซาวแล้วเดะล่ะ
บ่เศร้า
อ้าว บ่พอเดียวได้
ยาบ่เศร้ายาเบาเก็บบ่ใช่รถ
เออ คันบ่เอาเอามาแม่ป้าสิเอา
<laughs>
แม่ป้าสินับให้เบิ่งแม่ป้าสินับเอา
เบิ่งเบิ่นสินับให้เบิ่งนี่
ผู้ใดนับผู้นั้นเนาะ เจมบอลนับเจมบอลเอาดิ
เออ <laughs>
หนึ่ง
เออ
สอง สองสาม
เนี่ยบ่พอซาวอีก
เนี่ย
ห่วย
โอ้ย หลานกู
งุ่นนะเจ้านั่น
เออ
งุนเอาว่าเพิ่นว่าเรางง
ไม่หันเหรียญนึง
หาหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่บาท
เออเป็นเท่าใดบัด
บ่กายเศร้าตัว
มันกายมันก็บ่ได้อีกเดะ
ไม่สี่เหรียญบุญ
เออ
สี่ห้าเหรียญบุญ
จั่งสิพออั่นจั่งสิพอซาว เอานับเบิ่งใหม่
หนึ่ง
เออ
10
เออ
11
เออเป็นเท่าไหร่ล่ะบาท
เป็นเท่าใดบัด
<laughs> อิหยังล่ะนั่นน่ะ
สอง
เออสอง
สอง สาม
เออ
10
เออ
บ่พอซาวอีก
บ่พอเศร้าอยู่ห่วย
บ่พอซาว บ่ได้ดอกเงินมื้อนี้
มีดีให้เงินบ่พอ20บาทจั่งใดน้อ เหรียญห้าสี่เหรียญบ่
หาหัวที่
อั่น
เหรียญห้าหกเหรียญ
สี่เหรียญบุญ
เออ
หือ โอนมานับเอาเด้โอนโอนสิมานับเอาก่อนเด้อเงินนี่ นับใหม่ให้มันพอเศร้า
เค้กเอาโอนนะเค้ก
นับ นับใหม่ให้มันพอเศร้า
จะมาเล่นเล่น
บ่ได้ต้องนับให้มันพอเศร้าซะก่อน ก็ตกลงกันว่าสิให้20 บาท สิให้เจ้านั่น20 บาทนั่นเอาไปน่ะเจ้านับบ่ครบน่ะ
หนึ่ง
คันบ่ครบนี่คือ
สอง
ทอนมา
สี่
เท่าไหร่ ห้า
เนี่ยไปจ่ายค่าน้ำให้เจ้า
เอาถังเดียวเลย
เออทางเดียว
ต้องเดียวบ่ให้กันเอาให้ละ
อย่าจะใส่นะ
หือ
มันเป็นบะ
นับเบิ่งคันมันเกินนั่นเอาคืนมา
หนึ่ง
ถังเดียวนึงมันอะไรจะเอาเอา
สาม สี่เนี่ย
บ่ถึง
กูถึง
บ่ถึง
เอา หาสองเหรียญได้เอ็มร้อยจักขวดน่ะ หาสองเหรียญน่ะ
4 บาทเว้ย
น่ะ อีกสองเหรียญน่ะเด้ซั่น ฮะ เอา
ไม่บ้าที่ใส่เนี่ย
ฮะ
เอาสองเหรียญก็ได้เอ็มร้อยขวดหนึ่ง
เออเอ็มร้อยสองขวด
นั่นก็สองเหรียญก็ได้เอ็มร้อยสองขวดเป็นเงินจักบาทบัด
คนนึง
เอา
ขวดหนึ่ง
สองเหรียญมันได้ขวดหนึ่งแล้ว อีกสองเหรียญก็ได้อีกขวดหนึ่ง
มันเป็นจักบาทบาท
เป็นจักบาทบาทเด้
40
40พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอามากลับมา
40 นั่นได้กลายเลย 40พู้นเอามาคืนอีกสองเหรียญเด้อนั่น
เอากลับมาคืนเอามาบ่เอามาคืนอีก 4 เหรียญว่า
เออ แต่เอามาคืนอีกสองเหรียญจั่งสิเป็น20เพราะว่ามันได้40แล้วน่ะ
มา
อืม นับไม้ให้มันลงตัว
เอาสองเหรียญได้เอ็มร้อยขวดหนึ่ง
เออเอาแยกเบิ่ง
เอออยากเบิ่งอะสองเหรียญได้เอ็มร้อยขวดหนึ่ง
โอ้ตายแล้วหลานกู
เอาสองเหรียญมาไว้นำกันติล่ะ
ได้40พุ่นน่ะ
<laughs>
ขอเศร้าได้20บู๊ยมาได้หลายเด้เอามาคืน เอามาคืน10หนึ่งที่มันหลายโพด
10หนึ่งก็ได้เอ็มร้อยขวดหนึ่งล่ะ
เออ มันบักหลายหนึ่งเด้น่ะ
เต่านั้นมาไฟ หาหนึ่ง
มีแต่เจ้าละทอนมา
หาหนึ่ง
เออเพราะว่าได้40พู้นว่าหั้น
เออทอนมาทอนมาให้เกมบอลติล่ะ
นับว่าหั้นเพราะว่าได้40
เจ้ามันเจ้ามันชายมันชายมันยา
<laughs> เอ้านับจั่งใดว่าหั้นว่าได้ 40
เอาไปใช้ละเงินนั่น ได้40ล่ะ ขอ20 บาทขอปารี20 บาทวันนี้ถือเลขขอ20 บาทว่าซั่นให้นับเอา
นับว่าหั้นได้ 40บาทนี่
นั่นนี่นั่นนี่
นับไปว่าได้40ก็ต้องเอาคืนมาให้แม่ปารีเด้
หนึ่งสองสี่ห้าแปดเก้าสิบ
ได้ 10ละ
นี่ 90
ขาจักบาทบาท
หาหนึ่ง
ขาทาหนึ่ง
โอ้ว่าแต่ 51
เอาเหรียญหามาวางไว้ซิก่อน
<laughs> คนสิซื้อเลข51เด้อ บ่ได้ก็ว่าแต่51 51
ขาดหนึ่งหาหนึ่ง
บ่เอาเหรียญหามาวางไว้ซิก่อนเบิ่งสิบอก
เออเก็บว่าสิบอกเนี่ย
เอาเหรียญหามาวางไว้ซิก่อน
บ่
เอาวางไว้ก่อนเออเออ
เอาวางไว้นำกันสองเหรียญ
เออ
นี่
บ่อีกมาวางไว้อีกเหรียญหนึ่ง
เดียว
มาวางใส่กันเอาไว้ใส่กันซิก่อนน่ะสองเหรียญน่ะ บ่เอามารวมกันสองเหรียญน่ะมารวมกัน
รวมบ่ได้เด้
ตูมมาใส่กันตูมมาใส่กัน เออบ่ย้ำมาใส่กันเออเดี๋ยวจะขวดน่ะ เรียบร้อยน่ะ เออเอาเหรียญตัวมาใส่ตัวนี้อีกบาดนี้เออเดี๋ยวจะขวด เออสองขวดเป็นจักบาทบาทนี่
เป็นจักบ่เนี่ย
เป็นจักบาท อิหยังนั่น
เป็นจักบาท
เอ็มร้อยขวดละจักบาท
เอ็มร้อยขวดละจักบาท
ฮะเอ็มร้อยขวดละจักบาท
ถ้าว่าอยากกินเอ็มร้อยนะ ว่าขอเงินไปซื้อเอ็มร้อยว่า
เออเอ็มร้อยขวดจักบาทจังวะ
แต่ว่าขอเอ็มร้อยขวดหนึ่ง เออ มันเกินละตัวนั้นมันได้สองขวดเอาเกินมา
น่ะสองเหรียญก็ได้เอ็มร้อยขวดหนึ่ง
เออมันได้สองขวด
เออ
เอาให้บักอุ่นที่10 บาทน่ะ ให้อยู่บ่ แน่
หาหนึ่งมา
เอาไปหยัง 51
หาหนึ่ง หาหนึ่ง
เอามาขอเอ็มร้อยขวดหนึ่ง
บ่ครบหาหนึ่ง
มันซื้อบ่ได้บ่ บ่
บ่หาเดียวหาหนึ่ง
หาหนึ่งอีกแล้ว
บ่แม่น
โอ้ยบอกเลขเด้คนสิซื้อแต่เลข51 51
บ่หาเดียวบ่หา
51
ขาด หาหนึ่ง
จังสิพอเช้า
เหรียญ50เหรียญ
อืม
บ่พอซาวขาดอยู่เหรียญห้าเหรียญหนึ่ง
อืม อืม
จังสิพอเช้า
เออจังพอซาว
เอาปงลงใหม่นับให้เพิ่นเบิ่ง ให้เบิ่งใหม่
ยังว่าเหรียญห้าสองเหรียญได้เอ็มร้อยขวดหนึ่ง
เอามาอีกหาหนึ่งจังสิพอเอาอัน
ขาดอีกห้าหนึ่งจังพอซาว
นับให้เพิ่นเบิ่งกุนใหม่เบิ่งวะอีกหาหนึ่งจังสิพอเช้านั่น เหรียญหาจักอันน่ะนับเบิ่ง
สองสามสี่สอง
โอ้ย ก็ยังขาดอีกบ่
อืม
ขาดหลายปานใด ฮะ ขาดเท่าไหร่ล่ะ
5 บาท
ขาด 5 บาทจักเหรียญ
5 บาท
เหรียญหนึ่ง
อืม
เรียนเดียว
ขาดเหรียญห้าเหรียญเดียวเป็นจังบ่ซาว
เอาแม่มาแม่เป่านั่นจมมาแม่
โอ้จกจั่งใด
คือบ่
โจดี
มีแต่สิทอนมานั่น
ซาว นั่นเหรียญห้าสองเหรียญก็ได้เอ็มร้อยขวดหนึ่งล่ะ
เออ มันเหลือแต่ตัว
บ่เดียว
เอามาให้ผู้นับนำนี่
ไม่ถอนยันไม่ถอนนั่นต่อถ้ารูปนั่นเก็บโดด
เออ
หือ
เก็บโดดอุ้ย
แม่เฒ่าจังไดต้องให้ลูกเขยหามาให้แม่เฒ่าดิ
ลูกเขยหาให้แม่เฒ่าใช้
มันจังถูก เออ สิมาขอนำแม่เฒ่า มันสิคือบ่
เป็นไรมาเป็นทำไมมาไปทำมาทำไมมา
เออสินับไปเช้า
ไปเลยไปแดงไปแดง
ใบแดง
สิบ
ใบแดงใบแดงเป็นเงินจักบาทใบแดงน่ะ
ใบ
เป็นเงินจักบาทใบแดง
เอามาร่วมกันมาร่วมกัน
บ่มีใบแดง
แม่นจนเป็นท่อนดี ไกลเนี่ย เมื่อไม่ละไม่มาละไม่
นับใหม่ติล่ะนับติล่ะนับติล่ะ
ละบ่ ไปแดงน่ะ
มีแต่เหรียญแหล้ว นับอยู่บ่เหรียญ
บ่โหลดบ่
แต่เหรียญบาทแหล้ว มีแต่เหรียญบาท
หาเรื่องหามาหาน่ะ
แต่เหรียญนี่แหละ
บ่บ่หาบ่บ่บ่เลย
อืม มาเอาไปเอามาใส่หมอนเอามาใส่ไว้
บ่ใส่หมอนเบิ่งบาดนับเบิ่งบาดมันผู้สาวอยู่บ่บาด
สิเอาให้ไปซับเพิ่มกันนี่
อืม
เอามา เอานี่51นี่เอามานับใส่กันบาดนี่ เอานับเบิ่งบาดมันเหียเด้อ เอาเบิ่งบาดมันครบอยู่บ่เอา อืม
หนึ่งสองสามสี่
<laughs>
หนึ่ง ร่วมกันสี่
เอายกไปใส่มันหน่อย
สอง
เอา
ใส่นับเบิ่งนับเบิ่งนับเบิ่ง
เบิ่งเงินเพิ่นสิถ่ายเบิ่งเงินเพิ่นสิถ่ายเบิ่งเงิน
นับเบิ่ง
เพิ่นสิถ่ายเบิ่งเงิน
หนึ่ง สี่ สามสี่
ยังสี่ยังบ่ทันพออีก
บัว
โอ้
<laughs> วางไว้ไหมเบิ่งเงินนั่น
ให้เพิ่นเบิ่งซะถ่ายเบิ่งก่อนเงินนั่นเป็นพยานหลักฐานเด้ เรียงกันมาบู๊ยมาหลายแถวบ้าน นับเบิ่งเอามาใส่ให้มันครบติล่ะ
นับเบิ่งนับเบิ่ง
บัว
นับเด้อเงินนั่น
เอามานับติล่ะนับใส่ติล่ะมันจั่งสิครบนั่น เออเอาผงลงแล้วเอามานับใส่
นับเทื่อละเหรียญบาด มันสิเป็นจักบาทบาด
เอาเพิ่นเอากำไว้ได้เหรียญหนึ่ง
เอ้นับเบิ่งบาด
มันเป็นจักบาทบาทนี่ ฮะ
สิบ
เป็น10ใส่10
หาบาทนี่ร่วมหาอัน
ใช้เงินหา
หนึ่ง
หนึ่ง
เดียว
โอ้ยงงเลย นับให้เบิ่ง
สาม มันดีจน5 บาท
เอ้าอิหยังเอาทีละหาทีละหาอยู่บาด
อืม
มันก็กลายซาวแล้วบาดแต่นี่ก็กลายซาวแล้ว
ยังมาแต่ว่าพอเศร้าเอานับไหม บ่ได้ดอกมื้อนี้เงินนับบ่พอเศร้าวันวัน นับบ่พอเศร้าจักเที่ย
ก็ต้องบ่เห็นคน
เขาก็เบิดถังนึง
เออบ่เออบ่หันเอามันจับอยู่ดอก
ยังอยู่สี่บ่เนาะ เขาไปกินน้ำเบิดถังหนึ่ง
หนึ่ง สองสาม เยี่ยม ไปดูหันมือก่อน
เป็นเท่าไหร่ล่ะ ฮะ
หันตัวก่อน
สิเห็นหน้าของบ่
บ่หัน